ว่าอย่างหนึ่ง อ่ะคำถามคุณช่อเองก็เป็นคนที่รู้จักกับอย่างฉันก็รู้จักกับคนเพื่อไทยเยอะ
ค่ะ
อย่างคุณช่อเองก็รู้จักกับคนประชาชนเยอะ อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมติเราพูดถึงรัฐบาลณขนาดนี้นะคะเสียงแม่งโคตรปริ่มน้ำเลย
ปริม
ห่างกัน
คือ
แบบใช้
7 เสียงไหม7 เสียง10 เสียงมันไม่เกินเนี้ย
10 ประมาณสัก 15
15 แต่
15เสียง
เสียง
15 เนี่ยมันอุดมคติหมายถึงว่าทุกคนต้องนั่งอยู่นะที่นั้น
นิดเดียว
รวมไปถึง
เวลานั้น
อ๋อ
รัฐมนตรีด้วย
ใช่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
รวมไปถึงรัฐมนตรีด้วยนะคนปกติรัฐมนตรีจะนั่งอยู่ข้างบนใช่ไหมส่วนใหญ่รัฐมนตรีจะไม่โหวต
เออ
ใช่
เราต้องตัดออกไป3ก็คือประธานกับรองสภา
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกต้องไหมปกติรัฐมนตรีเขาจะไม่โหวตกันเรื่องนี้แต่ถ้าวันนี้ หมายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือรัฐมนตรีต้องลงมายกมือด้วย
ใช้ทุกเสียง
ใช้ทุกเสียง
เข้าประชุม
อย่างคุ้มค่า
สภาแจกคอมฟอร์ต100 ห้ามลุก
คือห้ามออก
ห้ามลุก
ฉี่
ไปไหนแม้แต่
คือเอา
ห้ามลุกไปไหน
นาทีเดียว
ง่ายๆณวันนี้ใคร
ใช่
เออ
ป่วยใครไปฉี่ใครแบบว่าปวด
ลากิจลาป่วยไม่ได้อะ
ลาบวชลาแต่งลาเผาญาติไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยมันอันตรายมาก
คือมีโอกาสที่จะหลุดได้ตลอดเวลา
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เธอก็ไปอยู่กับภูมิใจไทยแล้วนี่เห็นก็บอกมีข่าวว่า
อะไรนะเดี๋ยว
ไม่ใช่ ไม่ได้ไปอยู่ด้วย
อ้าวเขาเป็น
อะไรนะ
กันเป็นค้านเฉยๆ
ไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน
คือคุณคะ พรรคฝ่ายค้านฉันเลือกอะไรได้ไหมฉันเลือกอะไรได้หรือเปล่า
เออ
ฉันเป็นฝ่ายค้านใครเขาถูกถีบหัวกระเด็นออกมาจากรัฐบาลก็คือฝ่ายค้าน
เออ เออ
ก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน
ก็พลังประชารัฐก็ถูกถีบออกมาลุงป้อมอ่ะฉันรับเขาไหมฉันก็ไม่ได้รับแต่เขาก็
เธอ
แต่จำเป็น
โดนถีบ
ต้องมาอยู่
ต้องมาอยู่
มา
ด้วยกัน
ด้วยกัน
จำต้องมาอยู่ด้วยกัน
แล้วทำงานร่วมกันได้ไหมสมมติ
ไม่ต้องทำงานร่วมกันค่ะ
อ๋อต่างคนต่างทำงานเป็นเอกเทศไปเลย
ต่างคนต่างทำงาน
คือมันเป็นการทำงานแบบคณิตศาสตร์
อืม
อ๋
ก็คือมีเวลาอภิปรายเท่านี้แก70ฉัน30ฉัน30แก 70จบ
อ โอเค
อืม
อันนี้คือ
ตามจำนวนสสที่มีอะไรเงี้ยว่าไป
ก็คือทำงานอย่างมืออาชีพไม่ได้หมายความว่าเกลียดขี้หน้าแก
อืม
ห้ามนั่งด้วยกันห้ามคุยกัน
ดักตบหลังห้องน้ำอะไรไม่มี
ไม่มี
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 เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าแบบรวมๆกันไปรวมมาแล้ว
ชนะ
ฝ่ายค้านรวมกันจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปได้ไหม
ทำไปทำไมนะ
ไม่รู้ไงก็เพื่อจะว่ารักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติก่อนช่วงนี้อะ
อ่ะ
ผลประโยชน์ของประเทศชาติคืออะไรคือมีนายกชื่ออนุทิน
สมมติ
อืม
ชื่อพีรพันธ์ชื่อ
ได้ไหมเป็นไปได้ไหม
จุรินทร์ชื่อ
ประชาชนจะยอมได้ไหมแบบว่าพรรคประชาชนยอมเพื่อประเทศชาติสักครั้งได้ไหมเป็นไปได้ไหม
เดินไปถามคุณพี่รปภ.ตึก GMM
ค่ะว่าไงคะ
ถามว่าพี่พร้อมเลือกตั้งไหม
หมายถึงว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย
เดินไปถาม เลยไกลออกไปถามมอไซค์วินคุณพี่พร้อมเลือกตั้งไหม
ทุกคนพร้อมหมด
ถ้ามีใครตอบว่าไม่พร้อมดิฉันให้ตบเลย
ทุกคนอยากเลือกตั้งใหม่หมดณวันนี้
ใช่นะ วินาทีนี้อะนะ
วินาที
วินาที
ประชาชน
ทุกคนอยากเลือกตั้ง
นี้อะนะ
คนไหนไม่อยากเลือกตั้ง
ใหม่หมด
มันมีก็ให้เลือกสองทางนะคือเลือกตั้งก็คือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
กับนายกลาออกแล้วก็เลือกนายกใหม่ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เอาข้อแรกกันนะสมมุติเลือกนายกใหม่ตามแคนดิเดตที่มี
อ่ะ
ในมุมมองคุณช่อเองแล้วกันว่า เพราะยังไงนายกโดนอยู่แล้วโดนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แน่นอน
ไม่รู้มี
เราไม่รู้
อาจจะมีโอกาส
โอกาสเยอะ
อาจจะมี
อาจจะมี
อย่า
โอกาส
โอกาสโดนโอเค
พึ่งน็อตอาจจะ
อย่าพึ่ง
ก็ตื่นเต้นไปหน่อยโทษทีตื่นเต้นไปหน่อย
ขอใช้คำว่าอาจจะ แต่คราวนี้สิ่งที่เราจะมาถาม
ถ้าสมมุติว่า ต้องเลือกนายกใหม่
อ่ะ
ใครมีโอกาสเป็นนายก
มี choice ไหน
ไล่ฟังก่อนอันดับแรก
ในเวลาที่เหลืออยู่บ้าง
popular ที่สุดลุงป้อมไม่มีแล้ว
ครับ ลุงป้อม
ลุงป้อมไม่มีแล้วเพราะมี
นะคะ ลุงป้อมไม่มีแล้ว
เสียงไม่ถึง
อ๋อเสียงไม่ถึง
ถูกต้อง
25 ต้อง
25
ลุงป้อม
มีเสียงสนับสนุน 25 คน
โดนผู้กองธรรมนัสปล้นไปแล้ว
ว่าไงครับ
อ๋อโอเคลุงป้อมหมดสิทธิ์ละหนึ่ง
หักกันเองนะคะสัจจะในหมู่โจโร่นะคะก็ไม่มีละลุงป้อมไม่มีละ
หักกันเองนะ ครับ ไม่มีแล้วลุงป้อมหมดสิทธิ์ละอ่ะ
ก็จะมี คุณจุรินทร์อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
คุณจุรินทร์จากประชาธิปัตย์ ก็น่าจะยากนะ
แต่อย่าลืมว่าคุณจุรินทร์น่ะสสพรรคประชาธิปัตย์ก็แบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ก็แตกกันมาสอง
ถูก
เหมือนกันนะ
ฝ่ายอีก
แตกยับหมดแล้วคุณจุรินทร์เนี่ยพูดตรงๆขอโทษนะคะคุณจุรินทร์ก็คือหัวหลักหัวตอ
อืม นะ
อืม
นะคะไม่มีความหมายอะไรแล้วนะคะคุณ
เข้าใจ อืม
อา
พีรพันธ์
คุณพิรพันธ์
ก็กำลังเจอปัญหาเดียวกัน
ในพรรคก็มีปัญหาเหมือนกันอีก
พรรคแบ่งครึ่งแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาพูดถึงคุณพีรพันธ์อันนี้
อา
โอเค
สำคัญ
ครับ
คุณประยุทธ์แม้ว่าตอนนี้ท่านจะเป็นองคมนตรีแต่อย่าลืมนะคะแคนดิเดตนายกไม่มีการลาออก
ครับ อ่
อืม
เป็นแล้วเป็นเลยถาวร
าเป็นแล้วเป็นเลย
อืม
ตลอดไป
จนหมดสมัยเอา
จนกว่าจะตายหรือว่าหมดสมัย
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็มีคุณอนุทิน
อืม
อืม
แล้วก็มีอาจารย์ชัยเกษมพูดตัดช้อยที่ง่ายก่อนดิฉันคิดว่าอาจารย์ชัยเกษมเนี่ย
ตัดทิ้ง
อาจารย์ชัยเกษมป่วย
ด้วย
ท่าน
อืม
ด้วย
สุขภาพไม่ดี
สุขภาพ
สุขภาพนะคะท่านด้วยความเคารพ
ค่ะ
ไม่
นะ
ครับ
พร้อม
ท่านไม่พร้อมหรอก
อืม
คุณอนุทินคดีเต็มตัวอยู่ล้มล้างการปกครองคาอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ สวหัว
อ๋อเหรอ
นะคะ
สว
อ๋อ
หัวสวอ้างยี่
หัวสว อืม
ทุจริตสอบในอำเภอเยอะนะคะ
อืม
อ๋อเหรอคุณเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเนี่ยคดียังเยอะอยู่
เป็นกระบุ เยอะนะคะ พลเอกประยุทธ์การที่เป็นองคมนตรีจริงๆไม่มีปัญหาคือถ้าท่านจะมาเป็นนายกก็คือลาออกจากองคมนตรีมาเป็นนายกมันอาจจะฟังดูแปลกที่แบบองคมนตรีลาออกได้เหรอคือทุกคนคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเมืองไทย
อืมอืม
เราย้อนกลับไปปี
นะคะ
2549 วันที่มีรัฐประหารถูกต้องไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครั้งหนึ่งปี 2519 มีการรัฐประหารคุณทักษิณชินวัตร
ครับ
ณตอนนั้นต่อจากคุณทักษิณชินวัตรเรามีองคมนตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
ใช่ใช่คุณสุริยุทธ์นะ
พลเอกสุรยุทธ์จุรานนท์
ใช่
แต่ตอนนั้นเป็นสถานการณ์รัฐประหารเนาะ
อืม
อ่า
แต่ว่ารอบนี้มันไม่ใช่ ประเด็นคือรอบนี้พลเอกประยุทธ์อะอยู่ในแคนดิเดตบัญชีแคนดิเดตนายกโดยชอบธรรมเลยนะ
อืม
ครับ
ชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาเพื่อพวกเราจำได้ไหมประโยคนี้
รัฐธรรมนูญ 60นะรัฐธรรมนูญ60
เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้โดยชอบธรรมเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมติพลเอกประยุทธ์จะมาเป็นนายกคุณช่อบอกก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง
ครับ
อันนี้ตอนนี้ขอช้อยตรงกลางคุณประยุทธ์กับคุณพีรพันธ์
อืม
คุณโฟกัสแค่สองคนนี้
คุณประยุทธ์กับคุณพีรพันธ์ทำไมถึงต้องโฟกัสสองคนนี้
ทำไมสองคนนี้อืม
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์คณิตศาสตร์การเมืองคือที่เมื่อกี้เราพูดไปว่าเป็นการประชุมสภาที่ต้องใช้คอมฟอร์ตร้อยใช่ไหม
อืม
อืม
มันห่างกันน้อยมาก
ครับ
ตัวเลขคือห่างกัน15 15นี่คือนับหมดทุกเสียงห้ามใครขาดเลยนะ
อืม
อืม
แล้วทางคุณพีรพันธ์เนี่ยมี
อืม
โอ้
18ค่ะพรรคเขามี36
36 ก็เขา
โอ้
ตอนนี้
ก็คือครึ่ง
แบ่งครึ่ง
มี
หนึ่ง
เขาแบ่งกันแล้ว
แก๊งเสี่ยเฮงแก๊งเสี่ยเฮงสุชาติ
อ่า
สุชาติ
ชมกลิ่น
สุชาติชมกลิ่นเขาแยก
ชมกลิ่น
18แล้วก็แก๊งคุณพีรพันธ์คุณขิงเอกนัฏ
ไป ครับ
18 เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะตอนนี้ราคาของฝั่งคุณพีรพันธ์
อืม
ยิ่งกว่าทองคำ
อื
ในยุคสงคราม
อืมอ่
ม
ก็คือเล่นราคาได้แรงมากนี่พูดทั้งหมดนี้ก็คือไม่เกี่ยวอะไรกับประชาชนเลยนะ
า
อืม
เออเออ
ประชาชนก็นั่งตาปิบๆอยากเลือกตั้งแต่ว่าในเมื่อเขายังไม่ยุบสภา
คือเรื่องของอำนาจการเมืองอ่ะ อืม
นักการเมืองเขาก็ต่อรองกันแบบนี้นะคะโดยปกตินะคะซึ่งทำให้รวมไทยสร้างชาติสามารถเรียกซึ่งเห็นไหมเขาเรียกแล้ว
ครับ อืม
อืม
ข่าวอัปเดตล่าสุดก็คือคุณพีรพันธ์บอกว่ารัฐบาลต้องเปลี่ยนตัวนายก
อืม
อ๋อต้องเปลี่ยนตัวนายก
ยื่นข้อเสนอแล้วว่าต้องเปลี่ยนตัวนายก
เขาจะ ยื่นข้อเสนอแล้วว่าถ้าเปลี่ยนตัวนายกเขายังอยู่ใน
แคนดิเดตอยู่
รัฐบาลต่อไป
อืม
แต่ทีนี้เปลี่ยนตัวนายกเนี่ยไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยคืออาจารย์ชัยเกษมซึ่งเป็นไปไม่
อ๋อ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ได้ในทางปฏิบัติหรือ
อืม
หรือจะกลับมาเป็นแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
ก็คือลุงตู่
หรือคุณพีรพันธ์
หรือคุณพีรพันธ์
ก็คือเขามี2
สาม
เขามี
คนเหมือนกัน
ช้อยส์
สองคน
ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสถ้าสมมติวันนี้ลุงตู่เป็นนายกนี่คือมาแบบสมศักดิ์ศรีเลยมาแบบถูกต้องตามกฎรัฐธรรมนูญเลย
คือเหลือแค่นี้เลย
มาอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแต่ในความเห็นของดิฉันนะคะซึ่งอาจจะขัดใจหลายๆท่าน
อืม อืม
แต่ดิฉันเห็นว่าอันนี้ไม่ต่างอะไรกับรัฐประหารเงียบ โดยถูกต้องตามรัฐธรรมนูญซึ่งออกแบบโดยพลเอกประยุทธ์เอง ก็คือแน่นอนในทางรัฐธรรมนูญไม่ขัดเพราะเขาเป็นแคนดิเดตนายกแต่มันเหลือเชื่อป่ะว่าคนเราอ่ะเป็นนายกเสร็จไปเป็นองคมนตรีเสร็จผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว
อืม
กลับมาเป็นนายกต่อว่ะ
แต่อันนี้มันแล้วแต่ดวงดิอันนี้มันไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำเองอะอยู่ดีก็ทำให้มันเกิดขึ้นเป็น
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
ได้ไง
อืม
ก็เนี่ยนะคะ
ถูกไหมจริงๆมันอยู่ดีก็ทำให้
เหมือนอีน็อตก็พูดถูก
เออ
มันเกิดขึ้นนะอันนี้ไปโทษเขาไม่ได้
อันเนี้ย นายกส้มหล่นของแท้
เออนี่สองของแท้เลยถูกป่ะ
อันนี้เขาเรียกว่านายกส้มหล่นนะ
อันนี้นายกแดงหล่น
แล้วก็เหลือเวลา2 ปีพอดีเลย
2 ปี
คนที่
ถูกไหม
เขาเป็นได้อีกแค่ 2 ปี
ไม่รู้
เออ
คนที่ไม่รู้ว่ายังไงคะ
คนที่ไม่รู้ พลเอกประยุทธ์โดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตอนนั้นมีเรื่องฟ้องร้องที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็คือบอกว่าอยู่เกินรัฐธรรมนูญเขาอยู่ให้อยู่ได้8 ปี
อืมอืม
อืม
จำได้ไหมพลเอกประยุทธ์กับเรา9 ปีนะ
แต่ว่าตอนรัฐประหารไม่นับถูกไหม
แล้วทำไมเขาอยู่ได้ เขานับเฉพาะตอนประกาศใช้รัฐธรรมนูญ
อ๋อ
พอประกาศใช้รัฐธรรมนูญถึงเริ่มนับเพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ไม่ถึงจ้า
60ไง อืม
เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ลุงตู่จะอยู่ได้อีก2
เออ
โควต้าของพลเอกประยุทธ์เหลือ2ปีพอดี
ปี
พอดีเลย
พอดีเดี้ย
เป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
เลย เหมือนทุกอย่างจัดวางไว้เลย
ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือดิฉันไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะคะทุกคนแต่ มันเป็นไปได้ไหม ขอพูดงี้แล้วกันคือโคตรเป็นไปได้อะ
<laughs> มีโอกาสเป็นไปได้สูง
ณตอนนี้คุณคิดว่านายกคนต่อไปอาจจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นไปได้
มีโอกาสเป็นไป คือ พี่ลองคิดดูนะ เป็นพลเอกประยุทธ์พรรคไหนกล้าไม่ยกมือให้ยกเว้นไอ้พรรคส้ม
อ่า
เออ
ถูกไหม
อืมอืม
อืม
ที่ผ่านมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์มาแล้วทั้งนั้น
อืม
อืม
ใครไม่กล้ายกมือให้นี่ท่านลาออกจากองคมนตรีมาเป็นนายกเลยนะ
อืม
คิดดูคุณไม่กล้ายกให้หรอก็จะ
เพื่อไทยก็ต้องยกให้ใช่ไหม ก็ต้องยก
ก็ต้องยกอ่ะ
ดูคุณทักษิณด้วยกลับมายังไงอะ
กลับมายังไงอ่ะเธอคิด
ใครเป็นคนเซ็นรับสนอง
นักบิน
เรา
ขับมานักบินขับ
นักบินไม่รู้อ่ะตอนจริงๆคนที่เซ็นให้คุณทักษิณเราย้อนกลับไปน็อตเผื่อน็อตจะว่าสมองน็อตจะได้ฟื้นบ้าง
เออ
ใจเย็นค่ะพิธีกรใจเย็น
เข้าใจไหม เข้าใจไหมสมองน็อตจะได้ฟื้นคนที่เซ็นน่ะ
เออ
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋อ
วันที่ทักษิณกลับมาก็ยังเป็นช่วงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พลเอกประยุทธ์ ท่านมีเมตตาเนอะ
ขนาดเดียวกัน
ครับ
อีน็อตมึงฟัง
อ่ะ
ขนาดเดียวกันวันนั้นมันยังต้องใช้สวอยู่
พิธีกรอย่าเพิ่งตีกัน
ถ้าอย่างนั้นน่ะ
แขกอยู่นี่
เราก็มีนายกชื่อพิธาไปแล้วถ้าเราไม่ต้องใช้
ค่ะ
เออ
สวถูกต้องไหม
ใช่ถูก
ถ้าเราไม่ใช้สวเรามีนายกชื่อพิธาไปแล้วคนที่ทำให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็คือสวฝั่งลุงตู่
จ้ะ ค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นบุญคุณต้องตอบแทน
อืม
แค้นต้องชำระ
แค้นต้องชำระ <laughs> ก็ยังมีลุ้นว่าใครจะเป็นสุดท้ายเราก็ต้องนั่งลุ้นอีกทีเนอะว่าใครจะได้เป็นนายกใน2 ปีที่เหลือ
และนี่คือสาเหตุที่ดิฉันเสนอยุบสภาค่ะ
ยุบสภาก็คือคืน
ยุบสภาก็คือเลือกตั้งใหม่
เลือก
เขาเรียกว่าอะไร
หมดเลย
ตั้งใหม่
คืน
คือเนี่ย
อำนาจให้ประชาชนไป
ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี้ยก็จะเห็นได้ว่าประชาชนอย่างพวกเราที่เป็นคนเสียภาษีนั่งทำตาปริบๆหงอยๆเหงาๆอยู่ข้างเวทีแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมซึ่งจริงๆคือกูต้องเลือกได้หรือเปล่าแบบ
ดูเขาอยู่
ถูกต้อง
เราเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ตราบใดที่มันยังไม่ยุบสภาเนี่ยคือแน่นอนการเลือกนายกใหม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญไม่เหมือนรัฐประหารเนาะ
อืม
ครับ
อืม
รัฐประหารนี่ไม่ใช่แน่ๆแต่การเลือกนายกใหม่แม้ว่าจะได้พลเอกประยุทธ์มาเราก็ต้องกดฟันยอมรับว่า
ก็ต้องยอมรับอีก 2 ปี
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่
อืม
อืม
เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามความต้องการของประชาชนณตอนนี้แล้ว
อืม
คุณคิดดูว่าไอ้หม้อเนี้ยหม้อ500คนเนี้ยมันผ่านสงครามมากี่รอบแล้วเนี่ย
อืม
อืม
จนมันเละเทะไปหมดแล้วทุกวันนี้ดิฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าสสอยู่พรรคไหนกันบ้างย้ายไป
อืม
อืมย้ายไปย้ายมาเยอะอืม
ดึงไปดึงมางูเห่ายุบรวมรวมยุบแยกอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะจนเละไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นข้อเสนอของดิฉันก็คือนายกไปต่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้เราอธิบายไปหมดแล้วเนาะไม่ต้องอธิบายซ้ำ
อืม ครับ
ในเมื่อนายกไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยอย่าให้มันอยู่ในหม้อเละๆนี้ต่อไปเลย
เริ่มใหม่
คุณยุบสภาเริ่มคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจเลือกใหม่ทีนี้คุณจะเลือกใครมาสมมุติคุณเลือกรวมไทยสร้างชาติมา 200เสียงดิฉันก็ได้แต่เงียบถูกไหม
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็ต้องเคารพประชาชนใช่ไหมคะแต่สุดท้ายมันไม่มีใครยอมเลือกตั้งเพราะอะไร
อืม
มันต่างกับตอน57นะคุณน็อตลองคิดดูตอน57อ่ะพรรคฝ่ายค้านไม่ยอมเข้าสู่การเลือกตั้งเพราะเขารู้สึกว่าอะไรเลือกตั้งเพื่อไทยก็ชนะ
อืม
อืม
แล้วจะไล่นายกปูไปทำไมใช่ไหมก็เลือกตั้งยุบสภาเลือกตั้งใหม่นายกปูชนะเพื่อไทยชนะเอาเรายังไงเขาก็เลยปฏิรูปก่อนเลือกตั้งใช่ไหมบอยคอตการเลือกตั้งจัดม็อบอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายเปิดทางไปสู่การรัฐประหารแต่วันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นวันนี้พรรคฝ่ายค้านบอกว่าฉันพร้อมในการเลือกตั้งประชาชนนี่ไม่ต้องถามประชาชนก็พร้อมอยู่
อืม เลือกตั้งใหม่
อืม
แล้วในการเลือกตั้ง
ครับ
อืม
แต่ที่ไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งเป็นเพราะ กลัวแพ้
อืม
อำนาจอยู่ในมือจะปล่อยไปทำไม
อืม
งบประมาณ 3.7 ล้านล้านบาทจากภาษีของพวกเราทุกคน
อืม
จะปล่อยไปทำไมยังไงก็เอาให้เต็มที่ก่อนเพราะ
อืม
อืม
ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้กลับมาไหมไม่รู้
เพราะอันนี้
ซึ่งอันนี้มันแย่สำหรับประชาชนน่ะ
อืม
คือคนตัดสินใจคนเดียวก็คือนายกแหละว่าจะยุบสภาหรือจะลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ณวันนี้หลายๆคนก็มองสมการ
ครับ
ช่อว่าวันนี้อ่ะเป็นไปได้ไหมที่วันหนึ่งพรรคประชาชนเพราะว่าคุณอนุทินหลังๆเขาก็พูดว่าเขาก็ทำงานกับพรรคประชาชนได้ดีเขาก็
เหรอ
เขาสามารถร่วมงานได้แล้วกัน
ไม่รู้ก็ดูเขาสามารถร่วมงานกับพรรคประชาชนได้
แต่ที่เหลืออยู่ที่ประชาชนจะร่วมงานกันหรือเปล่า
เดี๋ยวจะไปเรียนการเป็นฝ่ายค้านกับไอซ์รัชนกบ้าง
ไปฝึกการเรียนฝ่ายค้าน
ไปฝึกการเป็นฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งบอกแหมตอนนี้มันก็เริ่มมีสัญญาณดีๆระหว่างพรรคประชาชนกับคุณอนุทินอ้าวก็นายกหนูไปเลยสิเพราะได้ยินชื่อนายกหนูมาตั้งนานแล้ว
อืม
สัญญาณดีๆนี่สัญญาณ call center ไหมแบบสแกมเมอร์ปะวะ นี่คุณ
เป็นไปได้ไหมที่วันหนึ่งพรรคประชา
หยุดเรียกราคา
วันหนึ่งที่พรรคประชาชนจะไปรวมกับ
ภูมิใจไทยเหรอ
ภูมิใจไทยแล้วรวมไทยสร้างชาติอีก18คนก็ย้ายมาอยู่ด้วยถูกต้องไหมก็จะเป็นเสียงข้างมากแล้ว
พี่มดจำได้ไหมวันที่เลือกพิธาเป็นนายกอ่ะ
อืม
มีคนอยู่คนนึงลุกขึ้นมาอภิปรายว่าภารกิจของพวกผมต่อให้ตายก็ต้องทำให้ได้คือการสกัดกั้นพรรคก้าวไกล
อืม
อ๋อ
คนคนนั้นชื่อ ชาดาไทยเศรษฐ์
อืมซึ่งอยู่พรรค
ภูมิใจไทย
อืม
ซึ่งแม้กระทั่งเขาบอกว่า
แล้วบอกว่าอยากออกกฎหมายที่ให้คนจะเลิก112ยิงคนต่อต้าน112ตายไม่ผิดเว้ย
อืม
สสพรรคที่ฉันอ้าปากค้างหมดว่าเฮ้ยเราพูดแบบนี้ในสภาด้วยเหรอบอกว่าอยากให้แบบยิงคนที่รณรงค์เรื่อง112ตายแล้วไม่ต้องผิดไม่ต้องติดคุกนี่คือพรรคภูมิใจไทยครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจับมือกันเป็นศูนย์
คุณณัฐพงษ์เนี่ยบอกไป300รอบแล้วคืออย่างนี้มันเป็นเกมลับ เพื่อไทยในวันที่ทะเลาะกับภูมิใจไทยก็บอกว่ามึงอย่างงอแงนะจ๊ะถ้างอแงเดี๋ยวกูจับส้มอีส้มก็ต้องบอกว่าไม่จับ หยุดบลัฟ
ยังไงก็ไม่จับ
ยังไงก็ไม่จับ
ไม่จับคือในสมัยเนี้ยยังไงก็ไม่มีการจับนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเราก็ดูเงื่อนไขใช่ไหมว่าคุณรับเงื่อนไขของเราได้หรือเปล่าเพราะว่าเราต้องตั้งเงื่อนไขอยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ อืม
ยังไงเราก็มั่นใจว่าเราคะแนนเสียงมากกว่าคุณ
จะได้เสียงคะแนนมากอ่า
นะแต่ว่าในครั้งนี้เราจะไม่ตบัดสัตย์กับประชาชนมันจบไปแล้วการจัดตั้งรัฐบาลเราแพ้เราก็คือแพ้
อืม
อย่ามาข้ามขั้วกับเราเพราะเราโดนอิทธิฤทธิ์ของการข้ามขั้วมาแล้วเราจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังอีกนะคะ
ไม่เอาอีกอืม
อืมอืม
เหลือพรรคให้มันประชาชนมันมีความหวังได้สักพักนึงเหอะนะในประเทศเนี้ย
อืมอืม
ทีเนี้ยพอน้ำเงินทะเลาะกับแดงน้ำเงินเอาบ้าง เล่นกูเหรอเรื่องสวกูจับกับส้มนะเว้ย
อืม
ณัฐพงศ์ก็ต้องบอกว่ากูไม่จับ
กูไม่จับ <laughs> ยืนยันคำเดิม
พอหยุดหยุดเอาไปบลัฟกันนะคะเกมแบบนี้เนี่ยรู้เท่าทันนักการเมืองด้วยดิฉันคิดว่าอันนี้มันเกมเรียกราคาแบบชั้นต่ำอ่ะ
เออ <laughs> เอางี้ดีกว่าสมมุติว่าเราก็คาดหวังว่าอาจจะมีการยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนแล้วกันเนอะ
โอ้
อันนี้คือความหวัง
ความหวังของทางพรรคประชาชนเองหรือความหวังของประชาชนหลายๆคนที่มองอยู่ว่าอยากยุบสภาสมมุติว่ายุบสภาขึ้นมาจริง
ค่ะ
อ่ะพรรคประชาชนแคนดิเดตนายกคุณคือใคร
มี choice อะไรบ้าง
ตอนนี้
อ่ะอันนี้
อืม
ออกต่อตัวก่อนเดี๋ยวพรรคเขาจะโดนยุบนะคะดิฉันเนี่ยไม่มี
อ่าอ่า อ่า
เขาไม่ได้ไม่มี
สิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์ไม่มี
สิทธิ์
ดิฉันไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิน
ใช่
ในฐานะประชาชนแล้วกันที่เป็นแฟนคลับพรรคประชาชน
ใจ ในฐานะ แฟนคลับผู้สนับสนุนหัวคะแนนผู้ช่วยหา
อ่า เออ
ผู้ช่วยหา
เสียงของพรรค
อ่าอ่าอ่า
เสียง
ประชาชนดิฉันเชื่อว่ารอบนี้เขาจะมีแคนดิเดต3คน
อ๋อ
เผื่อไว้เลย
อย่าลืมว่า2 ครั้งที่ผ่านมาแคนดิเดตมีคนเดียวตลอดเลยนะซึ่งอันนี้เราพูดได้ตอนที่เราเป็นกรรมการบริหารเราตัดสินใจว่าแคนดิเดตต้องมีคนเดียวเพราะเรารู้สึกว่า
ครับ อืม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 
ไม่ต้องมี choice
อย่าโฟกัสไปเลย
โฟกัสเอาเน้นๆเต็มเต็มแน่นๆคนเดียวเอาอยู่
อืม
คนแรกคือธนาธร
อืม
ตอนพรรคก้าวไกลเขาก็คิดเหมือนกันก็คือเขาก็พิธาคนเดียว
ครับ อืม
แต่รอบนี้ถ้าให้ดิฉันเดาว่าแคนดิเดตจะต้องมีไม่ต่ำกว่า1คนแล้วกันอะ
ก็คือไม่ใช่
อืม 2 ถึง 3
มันมีได้ 3 มันมีได้ 3
เพราะด้วยสถานะทางการเมืองหลายๆอย่างที่มันเป็นไปอะเนอะใช่ไหม
เพราะว่าอะไรคืออย่างนี้แคนดิเดตต้องเป็นคุณเทงแน่นอนอยู่แล้วหัวหน้าพรรค
อันหนึ่งคนนั้นต้องเป็นอยู่แล้วเพราะหัวหน้าพรรคเนอะ
เราตรงไปตรงมาเราจะไปเอาคนอื่นมาเป็นแคนดิเดตนายกได้ไงแต่ทุกคนก็ทราบว่าคุณเทงเนี่ยเป็น1ใน44สส
ถูกต้อง
44
ที่อาจจะโดนคดี
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่า44สสของพรรคประชาชนเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะสิ้นเดือนหน้าด้วยซ้ำไป
อ๋อไม่บลัฟอันนั้นก็บลัฟเหมือนกัน
อีกนาน
รับกันเหมือนกันเหรอ
ลมลมแรงๆโดยไทม์ไลน์ของคดีเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเร็วไปกว่าสิ้นปีแปลว่า
อ๋อต้องอย่างสิ้นปี
พวกเธอตายก่อนฉันค่ะ
หมายถึงพวกที่บอกว่าจะต้องก่อนสิ้นเดือน
อีพวกที่รอสมน้ำหน้า 44 สสตายก่อนจ้ะ คดีหัวสวคดีแพทองธารที่ศาลรัฐธรรมนูญจบเร็ว
จบเร็วกว่าเนอะ จบเร็วกว่า
จบเร็วกว่าเพราะ
กว่า
โอ้สวนี่จบเร็วกว่า
เดือนเดียว
ตอนแรกฉันก็ว่าฉันหนักสักพักอะมีคนหนักกว่า
ไม่หนักแล้ว
พรรคอื่นหนักกว่าหมดเลย
พรรคอื่นหนักกว่าหมดเลยจ้ะ
และเป็นพรรครัฐบาลทั้งนั้นเลย
รับช่วงต่อ
ใช่จ้ะเพราะว่าซัดกันเองแรงมากจ้ะ
ด้วย
โอ้ถ้าโดนแบบนี้กันทั้งหมดเนี่ยมันก็คือนักการเมืองก็หายไปเยอะนะ
ก็มีใหม่ได้ค่ะคุณน็อต
มันก็สร้างใหม่ขึ้นมาทุกพรรคก็สร้างนักการเมืองใหม่รุ่นใหม่ขึ้นมา
สร้างใหม่ได้สร้างใหม่ได้แต่เราเสียดายนะไม่ใช่เราพูดแล้วแบบว่าพวกแกเป็นขยะใช้แล้วทิ้ง14
ซึ่งเอา
อืม
สสฉันไม่สนใจไม่หรอกทุกคนเป็นคนที่เก่งมากๆแต่อันนี้แบบเริ่มพูดซีเรียสคือ พรรค ไม่ได้อยู่ได้ด้วยคน นะคะพรรคคือองค์กรสถาบันที่แบกเอาความหวังของผู้คนไว้ ความหวังนั้นมันจะตายแค่เพราะว่าคนบางคนหายไปไม่ได้ความหวังของประชาชนมันใหญ่กว่านั้นมากถ้าคนนี้ตายไปก็มีคนใหม่ที่จะมาแบกความหวังของประชาชนต่อไป
อืมอืม
คุณนายช่อถามอย่างนี้ วันนี้นายกออกมาแถลงแล้วแต่ก็อย่างที่เขาบอกว่าทุกอย่างมันอาจจะมีเวลาของมันนั่นแหละถูกต้องไหมคะตัวนายกเองอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวันนี้รวมไทยสร้างชาติเขาก็เหมือนแบไตเข้ามาแล้วเหมือนกันว่าเขาจะร่วมด้วยนะ
ใช่
อืม
แต่
ต้องเปลี่ยนนายก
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 มันก็เริ่มมีสมการออกมาอีกแล้ว
condition คือต้องเปลี่ยนนายกอืม
ถามจริงๆทั้งหมดทั้งมวลกับเรื่องกัมพูชา ช่อเองก็เป็นคนที่เรียนหนังสือเรื่องนี้มาโดยตรงอยู่แล้ว
โดยตรงค่ะ
คุณนายช่อก็เรียนจบจากจุฬามาโดยตรงเรื่องนี้อยู่แล้วถามจริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม
<coughs> มันคืออะไรยังไงลองพออธิบายให้ประชาชนได้ไหมว่าเราจะมีทางออกกันยังไง
ท้าทายมาก
ความคิดเห็นส่วนตัว
คืองี้เอางี้นะ เรื่องมันซับซ้อนสรุปแบบสั้นที่สุดสำหรับคนดูแฉโดยเฉพาะเรื่องนี้นะคะวิกฤตปลอมมาก
วิกฤตปลอมคือยังไงคะ
ทำไมถึงบอกวิกฤตปลอมเพราะ
ๆคือเรื่องชายแดนเนี่ยที่มันมีปักปันไม่เรียบร้อยอ่ะมันไม่เรียบร้อยมาเป็นร้อยปีแล้วค่ะ
ครับ อ่า
นะคะมัน
อืม
มันวุ่นวายมานานแล้วตั้งแต่ฝรั่งเศสยึดอำนาจนะ
ก็อยู่แบบนั้น จนใช่
อืม
จนคืออย่างนี้นะมันเริ่มตั้งแต่เราจำเป็นที่จะต้องเซ็นสัญญาที่เสียเปรียบฝรั่งเศสเพราะ
อืม
อืม
ฝรั่งเศสมันเป็นเจ้าอาณานิคมสมัยรัชกาลที่5 นะคะ
ครับ
อืม
ไม่อยากจะพูดคำว่าเสียดินแดนเนาะแบบ ช่างมันเถอะมันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเนาะ
ในยุคล่าอาณานิคมมันเป็นร้อยร้อยปีแล้วมานานแล้ว
คือยุคล่าอาณานิคมเราไม่มีทางขัดขืนฝรั่งเศสได้อยู่แล้วเขาให้เราเซ็นอะไรมันก็ต้องเซ็นเพราะเขาเป็นมหาอำนาจณวันนั้นมันก็ตกค้างมาจนถึงปัจจุบันนะคะทีเนี้ยไอ้ปักปันเขตแดนที่มันไม่ลงตัวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องทางเทคนิคคุณไม่ต้องไปสนใจหรอก
อืม เพราะเป็นมหาอำนาจตอนนั้น อืม
มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะมาเป็นหลายๆสิบปี
อืม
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 คำถาม แล้วอยู่ดีๆส่งคนมาร้องเพลงชาติ
อืม
ขุดคูเลตสนามเพลาะ
ทำไปเพื่ออะไร
อืม
ทำไปเพื่ออะไรก็คือ
อืม
พ่อส่งมอบต่อให้ลูกพ่อคือฮุนเซนลูกคือฮุนมาเนต
อืม
ลูกเอาไม่อยู่จ้ะ
อืม
พอลูกเอาไม่อยู่
อืมคะแนนเสียงเขาหายอย่างนี้เหรอ
พ่อก็กำลังจะตายขออภัยนะคะไม่ได้แช่งคุณฮุนเซนนะคะแต่ว่า
ก็ตามธรรมชาติอ่ะ
ตามธรรมชาติอายุไข
เออหนีไม่พ้นหรอกคนเราหนีความตายไม่พ้นอืม
ตามอายุไขนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ดูแล้วว่าถ้าตัวพ่อตายตัวลูกโดนเช็คบิลทั้งตระกูลแน่
โอ
อ๋
นึกออกไหมทำ
้
อ
เขาไว้เยอะ
เออเออ
40 ปีของฮุนเซนไม่ได้หักหลังแพทองธารคนแรก
เออเออ
หักหลังมาแล้วทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นกลัวโดนเช็คบิลกลัวโดนเช็คบิลมันก็ต้องหารากฐานที่มั่นคงให้กับตัวเอง
อืม อืม
ก็จะไม่มีอะไรดีไปกว่าหาศัตรูภายนอก
อืม
ก็มาแว้งเอาประเทศเพื่อนบ้านฝั่งเวียดนามไม่กล้าหือกับเขาเลย
อืม
ฝั่งลาวก็ไม่กล้านะคะเสียเปรียบเขาอะไรยังไงก็ไม่กล้าเพราะว่ามีบุญคุณต่อกันอยู่แล้วฝั่งลาวเขาก็แข็งฝั่งเวียดนามมีบุญคุณกับฮุนเซนตั้งแต่
อืม
อืม
สมัยเขมรแดงนะคะ
อืม
ก็เลยมากับไทย
อ้าวแต่เป็น uncle กันนะ
ก็เพราะว่าเป็น uncle พี่ต้องให้หนูพูดไหมแรงนะ
<laughs> แล้วทำไมต้องเป็นช่วงนี้อ่ะทำไม 8 ปีก่อนหน้านี้ไม่เห็นทำอะไรเลยเออ
อาจารย์ เออ
คือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาจริงๆตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์ความสัมพันธ์
ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
กับคุณเจแย่มาก
ก็ไม่ดี
อืม
นะคะ
ตั้งแต่เขาพระวิหารถูกต้องไหมคะ
อืม
ใช่คือตั้งแต่เขาพระวิหารเราแพ้คดี2รอบ
เอออันนั้นแย่มาตลอด อืม
2506 1รอบ2505 1รอบแล้วก็2556
ครับ
1รอบตอนนั้นเป็นยุคคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
อืม อืม
อืม
คุณนพดลปัทมะใช่ไหมคะแล้วก็มีต่อเนื่องกับคุณอภิสิทธิ์ใช่ไหมคะคาบๆเกี่ยวๆกันซึ่งทั้ง2รอบที่แพ้เนี่ยมันก็เป็นความบาดหมางทางจิตใจที่มันฝังลึกในคนไทยเนาะเราก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าเซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้มาก
ครับ
แต่มันไม่เคยเป็นประเด็นถูกไหม
อืม
อืม
อยู่ดีๆมันปะทุขึ้นมาเนี่ยมันก็คือความตั้งใจผลิต crisis ปลอมทีนี้
อืม
มันหนักขึ้นเนี่ยเพราะว่าทางเราเองเนี่ยก็รับมือได้อย่างไม่ดีโดยอะไรคุณรู้คุณเซนดู
อ่า
กรรมกรข่าวแฉก็น่าจะดู
อืม
ดูหมดอะคือคุณเซนติดตามข่าว
เขาดูรายการทีวี
ติดตามข่าวไทยหมดตลอดเวลา
ไทยตลอดเวลา
อ๋อ
อืม
ในขณะที่ทางเรารู้อะไรเกี่ยวกับเขาปะ
ไม่รู้ศูนย์
เราไม่เคยรู้ความเคลื่อนไหวเขาเลย
เราเพิ่งจะมาพยายามศึกษาว่ามันเป็นเลกับกูมันหาเรื่องขนาดนี้เราเพิ่งจะมาศึกษากันใช่ไหมว่าตกลงการเมืองภายในกัมพูชาคืออะไรในขณะที่กัมพูชาเขารู้เราหมดทุกอย่าง
อืม อืม
และเขาเห็นช่อง อาศัยความที่คลิปเสียงถ้าพูดก่อนหน้านี้คนอาจจะไม่เห็นภาพวันนี้คลิปเสียงที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันชัดมากแล้วว่า ความไว้ใจที่ให้กับคนผิดคนน่ะมันหายนะนี่คือหายนะทางการทูตระดับ
อืม
CNN ลงข่าวอะ
อืม
New York Times ลงข่าว South China Morning Post ลงข่าว
แต่
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยระดับ
มันเกิด
ยับ
โลกนี่มันเสียหายขนาดไหน
ยับ ยับ
ยับ
ยับ
อ่ะ
เยินเลยใช่ไหม
เขา
นี่เราลองคิดแบบนี้ค่ะเปลี่ยนจากแพทองธารกับฮุนเซนเป็นโดนัลด์ทรัมป์กับสีจิ้นผิงนี่คือเหตุการณ์สมมุตินะคะไม่ต้องกระทบความสัมพันธ์ระหว่าง
อืม อ่าอ่าอ่า
Hey my friend อย่างเงี้ย
ประเทศ
อ่า
Hello dude
<laughs> Hello dude my friend
Hello dude เฮ้ยสีเพื่อนรัก
เออ เออเออ
อ่า
ที่เราเก็บภาษีอยู่อะไม่ต้องกังวล
เออ
รัฐมนตรีคลังกูทำไปเองกูไม่ได้เป็นคนสั่งเลยเดี๋ยว
อ่า อ่า
อืม
เราเคลียร์กันหลังไมค์นะไม่ต้องออกข่าว
อ่า
อืม
พวกเขาทำกันเองไม่ใช่พวกเรา
พวกเขาทำกันเองที่เรือรบเราไปอยู่แถว South China Sea
เออ
อืม
ทหารมันทำเองมันเป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา
อืม
you ต้องเชื่อ I นะ dude เราไม่ได้ทำ
เออ
อืม
อะไรแบบเนี้ย
you อยากได้อะไรบอก
you
ยูไอ
I
อยาก
บอกว่า
จัดให้
ได้อะไร
เออ
เดี๋ยว I จัดให้
สี
เออ
เออ
you อยากได้อะไร you บอก I จัดให้
เดี๋ยวจัดการให้
อ๋อ
อืม
อ่ะ คลิปนี้โดนเผยแพร่โดยพรรคเดโมแครตของ
ของ
สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกา
เป็นไง
โอ้โห
เละดิ
เป็นไงคะ
อ๋อ
เรากลับมาที่
นั่นแหละเลย
และนี่ยังไม่จบโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยสีจิ้นผิง
อืม
you มันเลวมาก you มันไม่มีเครดิตในทางการทูต you มันเป็นคนที่หน้าเนื้อใจเสือ I อุตส่าห์เอาโทรศัพท์ส่วนตัวโทรหา you แอบอัด อันนี้พูดตรงๆนะคะชิบหายหนักโดน impeach ไวเลยค่ะ3วันจบเพราะว่าไม่มีผู้นำที่ไหนในโลกเอาโทรศัพท์มือถือส่วนตัวโทรหาผู้นำอีกคนนึงพูดเรื่องเขตแดนครับ
อืม อ๋ออ๋อด้วยมารยาททางการทูตไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ใช่มารยาททางการทูตครับโปรโตคอล
โปรโตคอล
มารยาทกับโปรโตคอลคนละอันกันนะคะทุก
เออ
ฮะ
ท่านโปรโตคอลคือหลักวิธีในการดำเนินการ
เออเออ
เออ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่บอกว่าฮุนเซนผิดมารยาททางการทูตในการทำเรื่องนี้
ผิด
มันไม่ได้ผิดหรอกแต่มันหน่อมแนม ข้อหาฮุนเซนคือ foreign interference แปลว่าการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นโดย
อ่า
อืม
หวังผลเปลี่ยนรัฐบาล
อืม
ซึ่งเป็นข้อหาร้ายแรงมาก ไม่ใช่
ระดับโลกร้ายแรงมาก
ระดับสำหรับร้ายแรงมาก แต่จนถึงป่านนี้สิ่งที่รัฐบาลไทยแถลงคือเรา deeply disappointed
อืม
ใช้เสียงเบา
อืม
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน deeply disappointed ผิดหวังอย่างสุดซึ้งทำไม uncle ทำกับเราแบบนี้
อืม
ความเป็นจริงต้องทำยังไงความเป็นจริงจะต้องไปฟ้องศาลโลกต้องไปฟ้อง
ความเป็นจริงต้องเป็นยังไง
ไม่ต้องฟ้องศาลโลกไม่ต้องฟ้องศาลโลก
ต้องประกาศให้โลกรู้งี้เหรอหรือ
แถลงประณาม
อ่า
strongly condemn
อ่า
อืม
strongly condemn เราขอประณามอย่างรุนแรง สิ่งที่คุณทำเป็นการตั้งใจแทรกแซงกิจการภายในเพื่อหวังผลสั่นคลอนรัฐบาล ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่สุจริตใจต่อประเทศเพื่อนบ้านอันมีความสัมพันธ์กันยาวนานตลอด
อ่า
150 ปีที่ผ่านมา
ทำไมเขาไม่ทำอ่ะ
ก็ตอนนี้ตอนแรกวัน
Uncle
ตอนนี้วันนี้
Uncle อยากได้อะไรขอให้บอกหลานจะจัด
ขอให้บอก
เดี๋ยว
ให้
แต่วันนี้ที่จริงแล้วเขาบอกว่ามีข่าวว่าจะปิดชายแดนแต่ก็ยังไม่มี
จัดให้นะ เออ
นี่
การ
ปิดยังปิดไหม
ช่
action
ไม่ปิดเหรอ
บางส่วน
เรื่องชายแดนต่อ
อเตือนอย่างนี้นะ เรื่องนี้อันตรายอีกแบบ ในขณะที่เราพูดว่าเราต้องมีท่าทีที่เด็ดขาดเข้มแข็งเนี่ย
อืม แข่ง
ดิฉันคิดว่าจะร้ายแรงที่สุด ถ้าคุณแพทองธาร ปิดด่านหมด รบกับฮุนเซน เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
หนักกว่าอีกนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อกี้เราพูดแล้ววิกฤตเนี้ยมันวิกฤตเทียม
อืม
อืม
มันไม่ได้วิกฤตอะไรเลย JBC เขาก็มีอยู่เขาก็เจรจากันมาได้ 30-40 ปี ก็ค่อยๆปักปันกันไป ปักปันเสร็จไปตั้ง 20 กว่าเขตแล้ว
อืมอืม
อืม
มันก็ค่อยๆทำกันไปแบบนี้แหละ มันไม่มีประเทศไหนทำเสร็จภายใน 5 ปี
อืม
10 ปีอยู่แล้ว
อืมอืม
คุณเล่นเกมตามฮุนเซนมามากพอแล้ว ถ้าคุณจะไปรบกับฮุนเซน จะตัดเน็ตตัดไฟตัดทุกอย่างของฮุนเซนตอนนี้ คุณทำเพราะอะไร คุณทำเพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาด
อืม
อืม
เรียกคะแนนความเห็นใจจากคนที่บอกว่าคุณขายชาติบอก
อืม
อืม
นี่ฉันไม่ได้ขายชาติ ฉันจะรบกับฮุนเซนแล้ว
อืม
นี่คือการใช้ผลประโยชน์ชาติมา trade off popularity ส่วนตัว พูดง่ายๆ ภาษามนุษย์ชาวบ้านเข้าใจ คุณแม่งเต่าใหญ่ไข่กบ คุณกำลังทำเพื่อกลบเกลื่อนความผิดตัวเอง ทั้งที่จริง ๆ วิกฤตเนี้ย คุณกดดันไม่ให้คนไปเที่ยวบ่อนฮุนเซนเนี่ย อีกไม่กี่วันก็ตายแล้ว เขาก็ยอมเจรจากับคุณแล้ว คุณเห็นในที่คลิปเสียงปะล่ะ
อืม อืมอืม
ฮุนเซนเขาเดือดร้อนมากนะ เรื่
ขาดรายได้ตรงไปเยอะ
องขาดรายได้อะ
ขาดรายได้จากบ่อน
อืมอินเทอร์เน็ตไฟพวกเนี้ยเขาขาดรายได้ไปเยอะ
เรื่องขาดรายได้ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในช่องที่ได้เปรียบอยู่แล้ว คุณจะไปยกระดับสิ่งนี้ขึ้นมาเพียงเพื่อกลบเรื่องที่คุณทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ความจำเป็น
นี่คุณเอาผลประโยชน์ชาติเนี่ยไปแลกกับการเอาตัวรอดส่วนตัวของคุณนะ
งั้นที่เขาบอกคุณเซนเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนไทยกลัวเขามากที่สุดนี่เรื่องจริงเหรอ
เออ
คุณพี่ว่าจริงไหมล่ะคะ
ไม่จริงเราคนไทยเราบอกไม่จริงเราไม่ได้กลัวเขา
ก็
Uncle เขาไม่ได้บอกว่าคนไทยกลัว เขาบอกว่าผู้นำไทยกลัว
อ๋อ
ผู้นำไทยกลัวเขาเขาไม่ใช่บอกคนไทยกลัวคือแบบเป็นช่วงเวลาที่ผู้นำไทยกลัวเขามากที่สุด
ผู้นำกลัวเขา
คืออย่างนี้นะคะ ดิฉันไม่อยากให้ใครชาตินิยมจนเกินไป
อืม
คือการชาตินิยมเกินไป อย่าลืมเรากับคนกัมพูชาสุดท้ายหน้าตาไม่ได้ต่างกันนะ
อืม
เรากับคนพม่าคนลาวนะ
มันเคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนเมื่อหลาย
มันก็แผ่นดิน
มันเคย
ร้อยปีที่ผ่านมามันเคยเป็นประเทศเดียวกัน
สุวรรณมันสุวรรณภ
เป็นสุวรรณ
มาก่อนู
มิ
ภูมิ
เออ
มันแผ่นดินสุวรรณภูมิเราก็นุ่งผ้าถุงห่มสบายอะไรเหมือนเหมือนกัน
ใช่
เหมือนกันอืม
นั่นแหละ แต่ว่าโอเค ปัจจุบันมันเป็นคนละประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับประชาชนอย่าเกลียดกัน
อืม
อันนี้ดิฉันเห็นด้วยกับคุณแพทองธาร
อันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณช่อเลยนะเห็นด้วย
ใช่ อันนี้คือเราอย่าไปเกลียดกันกับประชาชนแม้ว่าเราจะตีกันเรื่องนางงามนิดหน่อยก็ได้
<laughs> ไม่เป็นไร
แล้วแบบว่า
อันนั้นเป็นเรื่องรสนิยมนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนั้นอันนั้นเราก็ตีกันต่อได้ไม่เป็นไรเพราะว่าจะไม่รบกันเพราะเรื่องนางงาม
อันนั้นเพื่อความสนุกสนานไม่เป็นไร
แต่ ในระดับประเทศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้นำต้องปกป้องศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของประเทศนะคะเวลาเราแสดงออกเนี่ยถ้อยคำในการประนามทุกคำมีศักดิ์ของคำพูดศักดิ์
อืม
อืม
คือมันมีลำดับชั้นว่าคุณต้องใช้ลำดับชั้นไหนในการตอบโต้การกระทำที่ร้ายแรงนี้
อืม
อืม
นะคะถ้าคุณยังตีแค่ว่านี่ผิดมารยาททางการทูตทำไมมาแอบอัดเฮลโหลผู้นำต่อผู้นำคุยกันเขาต้องอัดแล้วเก็บ record หมดอยู่แล้ว
นั่นเป็นมาตรฐานอยู่
มันเป็น
นั่นคือ
แล้วเป็นโปรโตคอลของเขา
มาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐาน
อยู่แล้วใช่ไหม
เขาจะต้องมีการจดบันแม้
ใช่
เออ
ไม่อัดก็ต้องจด
ต้องจด
ต้อง
บันทึกหมด
บันทึกหมด
record ของสองฝ่ายเพื่อแบบมีอะไรต่อ
อยู่แล้ว
มีหลักฐาน
ไปมีเหตุอะไรจะได้มีหลักฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณไปเรียกร้องว่าทำไมคุณโดนอัดแล้วโดนเอามาปล่อยโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ส่วนตัวแต่ว่าโดนแฉอย่างนี้อันนี้พูดตรงๆนะ
อืม
ขอร้องอย่าแบบอย่าขาดวิจารณญาณซ้ำซ้อนไปมากกว่านี้เลยนี่มันก็หนักมากพอแล้วนะคือยังไงมันคุณไปสารภาพทำไมว่าคุณทำผิดโปรโตคอลเอง
อืม อืม
นะ
นะ
เพราะฉะนั้นนะดิฉันคิดว่าวันนี้ เราเอาแต่พอดีคือชาตินิยมเกียรติชาวกัมพูชาอะไรอย่าลืมคนเขาค้าขายชายแดนอยู่ระหว่างกันพี่น้องเขาข้ามไปทำงานไปอะไร
อืม
อืม
ระดับประชาชนน่ะเราก็ไปกัน
เขาไม่ได้มีความขัดแย้งกัน
ตีกันเรื่องนางงามพอแล้วนะตีกันเรื่องแบบชุดไทย
อืม กีฬา
ตี
อะไรเงี้ยก็
<laughs> พอแล้ว
ชุดไทย
ว่าไปกีฬาพอละพอสนุกสนานแต่ว่าในระดับประเทศเราต้องอยู่ในจังหวะที่พอดีรักษาเกียรติภูมิของประเทศเราดิฉันคิดว่าอันนี้คือจุดที่มันจะทำให้กลับไปสู่สถานการณ์ที่ปกติได้
อืม
ณตอนนี้เราต้องยอมรับมีกลุ่มชุมนุมออกมาเยอะแล้วล่ะ
อืม
ช่อต้องยอมรับพรุ่งนี้คุณสนธิก็จะออกมาตอน 10 โมงเช้าหรือวันนี้ก็มีคปท.ถูก
ครับ
ใช่
ต้องไหมคะก็เริ่มชุมนุมกันแล้วมันจะลุกลามไปถึงขนาดไหน
อันเนี้ยพูดตรงๆนะไม่อยาก จะดูถูกกระแส ของการชุมนุมที่ผ่านมาเขาดูป้อแป้ป้อแป้จุดไม่ติดวันนี้ก็ยังดูจุดไม่ค่อยติดนะแต่อันเนี้ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลด้วย
อืม
อืม
ถ้ารัฐบาลยังทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะหรืออย่างที่บอกตรงกันข้ามอ่ะไปใช้วิธีแบบลบเลยแบบกับฮุน
อืม
อืม
เซนเพื่อที่จะแบบ
รุนแรงเลยไม่ได้
ใช้ความรุนแรง
รุนแรง คือมันผิดจุด
อืม
อืม
คือตอนนี้ประชาชนน่ะเขาไม่ได้โง่นะคะเขาติดตามข่าวสารสถานการณ์นะวันนี้ระหว่างเรากับกัมพูชาคุณลบทำไม
อืมมันไม่
อืม
แม่ทัพ
จำเป็นต้องใช้อาวุธ
ก็คือกองทัพภาค2เขายังบอกเลยว่าดีที่สุดคือชนะโดยไม่ต้องรบถูกไหม
อืม
ซึ่งตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นได้อยู่แล้วคุณก็ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจอะไรไปทีนี้ถ้ารัฐบาลยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยม็อบที่วันนี้จุดไม่ติดอ่ะคุณอย่าดูถูกนะวันดีคืนร้ายติดขึ้นมาติดเลยนะคะ
ครับ อืม
ตอนกปปส.ก็เหมือนกันตอนพันธมิตรก็เหมือนกันตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ดีๆมันก็คือสุดท้ายรัฐบาลเองเป็นผู้ตัดสินว่าม็อบจะจุดติดหรือไม่ติด
อืม อืม
คือถ้าการกระทำของคุณมันเป็นไปแบบไม่แคร์ประชาชนไม่แคร์ world เรื่อยๆแบบนี้
ยังไงก็
มันก็อาจจะจุดติดขึ้นมาได้และดิฉัน
คนทุกคนมันมีความอดทนอะเนาะ
ไม่อยากเห็น การชุมนุมเป็นการแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตยก็จริงแต่หลายครั้งการชุมนุมในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้ชุมนุมเพื่อให้รัฐบาลออกอะ
อืม
ชุมนุมเพื่อให้รถถังออก
อืม
นึกออกไหมคือชุมนุมให้รถถังออกมันไม่โอเคดิฉันคิดว่าเราอะเรียนรู้มามากพอแล้วว่าไม่ว่าจะยังไงอะรัฐประหารไม่ใช่ทางออกแน่ๆ
อืม
อืมนะโอเคแน่นอนนี่ฮะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะวันไหนว่างๆมาช่วยกันหน่อยเนาะแน่นอนว่าการเมืองมันจะร้อนแรงไปอย่างนี้แหละอีกเดือนหนึ่ง
สักเดือนกว่า
ใช่อีกเป็นเดือนอีกเป็นเดือน
เขาบอกว่าสักเดือนกว่าๆรายการแฉก็จะมีนักการเมืองมาสลับกันขึ้นมาอย่างนี้
ได้เลยค่ะ
อีกแล้วเหรอ
แน่นอน
อีกแล้วเหรอ
ยินดี
อีกแล้วค่ะ
อีกแล้วเหรอครับมันเร็วจังวะ
มันแน่นอนเพราะว่าเราก็มาคาดหวังว่าเราจะก้าวไปสู่คำว่าเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
แต่ดูคำว่าเลือกตั้งมันยังอยู่ไกลเหลือเกินหรืออาจจะไม่ไกลก็ได้นะ
การเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ต้องติดตามอย่าเพิ่งเบื่อ
อืม
อย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอนาคตประเทศนะคะทรัมป์
สำคัญนะ
tariff จะเอายังไง คนเราจะตกงานไหมศาลหนูแม่น้ำกกตกลงยังไงลูกเด็กจะออกมาพิการหรือเปล่านะคะของพวกนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตเราทั้งหมดและอยู่ที่ว่าเรามีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเรื่องพวกนี้หรือเปล่า
อืม
อืม
สงครามอิหร่านอิสราเอล
อืม
อันนี้ของจริงนะ
ใช่แล้วมันเกี่ยวกับเราด้วยนะทาง
แล้วเกี่ยวกับเรา
ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมยังไงก็เกี่ยว
ใช่อย่างต่ำสุดก็น้ำมันแพงนี่
อย่างน้อยน้ำมันอ่ะ น้ำมัน
ใช่
ต่ำสุดนะ
แพงอ่ะ ถูกต้อง
แรงงานไทยที่อิสราเอลอยู่เท่าไหร่ถูกไหมคะ
ถูก คือหลังจากนี้ปุ๊บมีเรื่องราวอีกมากมายวันนี้ขอบคุณคุณช่อจากใจจริงขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับคุณช่อขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ๆขอบ
ครับ
ขอบ